สบายดีทุกคน สบายดีจากฝรั่งเศส เป็นไงพวกเจ้าสบายดีบ่ วานตอนนี้กะมายามกำลังกายพวกเจ้า อากาศสบายเห็นบ่ ใส่เสื้อตัวเดียวพวกเจ้าคือกับอยู่ประเทศลาวประเทศไทย แต่ว่าบ่ฮ้อนคืออยู่บ้านเฮาพวกเจ้าอากาศ บ่หนาวนะพวกเจ้าเป็นอากาศหุ่มๆบ่เขาจะเอิ้น <laughs> อากาศหุ่มๆ <laughs> บ่ฮ้อนบ่หนาวนะพวกเจ้าเนาะอากาศสบายนะหั่นล่ะค่อยกะ โอ้ย โอ้ยข่อยตื่นนะหมา มา <laughs> ตกใจ ตกใจหมาเห่าพวกเจ้าโอ้ยข่อยละเมื่อยนะมาอุปสรรคข่อย อันเมื่อกี้นี่อันสิเฮ็ดวิดีโออันอยู่พุ่นกำลังสิยกกล้องขึ้นมาถ่าย มีคนตัดหญ้าพวกเจ้าอยู่เฮือนพวกเรา ต่อมากำลังเฮ็ดวิดีโออีกหมามาเห่าโอ้ย <laughs> อุปสรรคในการเฮ็ดวิดีโอเนาะว่านตอนนี้กำลังย่างออกกำลังกายไปทางห้องหมอนะพวกเจ้าแล้วก็สิพาพวกเจ้าไปเบิ่งอันต้นอันไร่นาตากาคนฝรั่งเนาะแล้วก็ เพิ่นปลูกอัน ดอกกอซ่านะพวกเจ้าเดี๋ยวนี้เป็นหมากแล้วเนาะสำหรับเฮ็ดน้ำมันพืชนะพวกเจ้าคนฝรั่งกับเจ้านิยมกินอันน้ำมันจากอัน ผลิตผลนี่นะพวกเจ้าเดี๋ยวค่อยพาพวกเจ้าเบิ่งเด้ออันนี้ก็เป็นบรรยากาศ ทางที่ค่อยๆสิย่างไปดิ ไฮ่นาก็อยู่ทางนี้แหละพวกเจ้าแต่ว่าต้องได้ข้ามถนนไป เดี๋ยวพวกเจ้า อันนี้ก็เป็นไฮ่นาตะกร้านะพวกเจ้าเนาะอันนี้จะเป็น ไฮ่ของ ดอกกอซ่านะพวกเจ้าอันถ้าพวกเจ้าได้มาเบิ่งประมาณ2 เดือนแล้วนี่เนาะคอยมาถ่ายมันจะเป็นอันทุ่งสีเหลืองเต็มเต็มนี่เนาะพวกเจ้าเนาะแต่ว่าปัจจุบันนี้มันจะเป็น ดอกมันจะหล่นเบิดแล้วพวกเจ้ามันจะเหลือแต่หน่วยหน่วยมันเนาะ การหน่วยไม่เหลือพวกเจ้าที่ว่าเพิ่นนั่น สาวไฮ่สาวนาเพิ่นเอาไปเฮ็ดอันน้ำมันนะพวกเจ้าดิ เห็นบ่เป็นหมากเจ้าหน่อยใหญ่ก็ได้อีกพวกเจ้า อันนี้เป็นหมากนี่เนาะเพิ่นเอาไปผลิตเป็นน้ำมันพวกเจ้าถ้าเป็นบ้านเฮาก็สิเป็น น้ำมันหอยน้ำมันพืช น้ำมันหมูนะพวกเจ้าเนาะ แต่ว่าอยู่ฝรั่งนี่คนฝรั่งก็จะนิยมกินน้ำมันจากดอกกอซ่าพวกเจ้า มาก็เจ้าใส่ชื่อว่าดอกกอซ่าแต่มันบ่แม่นจากดอกมันนะพวกเจ้าแต่ว่ามันเป็นหมากเนาะที่เอาไปเฮ็ดน้ำมันเนาะ เห็นบ่ เดี๋ยวค่อยจะขึ้นห้วยเบิ่งเด้อเจ้าเด้อมันเป็นน้ำมันแบบใดเด้อ คันผู้ใดยังบ่อยากเห็นตอนมันเป็นดอกงามๆนะพวกเจ้าก็ไปเบิ่งวิดีโอเก่าค่อยก็ได้เนาะ ตอนนี้ดอกมันเบิดแล้วมันก็มีหมากมันมานะพวกเจ้าเนาะ ก็สิคือต้นหมากม่วงต้นหมากหมากไม้แหละพวกเจ้าเนาะดอกมันมาก่อนต่อไปดอกเบิดแล้วก็เป็นหมากมานะพวกเจ้าอยู่พุ่นก็เป็นต้นข้าวเดี๋ยวพาพวกเจ้าไปเบิ่ง <coughs> แต่ว่า ให้นากว้างขวางแบบนี้นะพวกเจ้าส่วนกว้างขวางแบบนี้เนาะ สุดลูกหูลูกตานะเพิ่นบ่ได้ใช้อัน แรงงานคนมาเกี่ยวคือเกี่ยวข้าวบ้านเฮาเด้อพวกเจ้าเพิ่นมีรถเนาะเดี๋ยวค่อยจะขึ้น insert อันรถให้เบิ่งเด้อรถที่เพิ่นอันมาไถเอานะพวกเจ้า นั่นล่ะเดี๋ยวนี้อยู่ฝรั่งเศสก็เริ่มผลิต เครื่องจักรหลายกว่าการใช้แรงงานคนพวกเจ้าก็เจ้าผลิตเครื่องจักรมาเนาะ นั่นล่ะก็เลยว่าลดต้นทุนพวกเจ้าแล้วก็ ถ้าเพิ่นใช้เครื่องจักรหลายกว่าแรงงานคนก็ค่าใช้จ่ายก็น้อยเนาะเพิ่นผลิตขายก็ราคาถูกกว่านะพวกเจ้า แต่ถ้าใช้แรงงานคนหลายก็ค่อนข้างว่าต้นทุนหลายบัดไปขายก็สิขายแพงเนาะแกเนาะ มากมัน บ่ฮู้พวกเจ้าสิเห็นบ่ หมากมันก็เป็นประมาณแหละพวกเจ้า คือกับอันทั่วสั้นนะพวกเจ้าบ่แม่นทั่วยาวเนาะ บางอันก็ยังมีดอกยังเหลืออยู่ <coughs> สุดลูกหูลูกตาพวกเจ้า แต่ว่าแดดแห้งๆ บ่ ประมาณเดือนหน้าข้อยคิดว่าเพิ่นน่าจะเกี่ยวแล้วพวกเจ้า เกี่ยวแล้วเพิ่นก็ไปเข้าโรงงานแล้วก็ผลิตเป็นน้ำมันพวกเจ้าออกมาเนาะ เป็นอ้อยเนาะ น้ำมันมันก็จะมีสองแบบก็คืออัน แบบที่ว่าเพิ่นเอาไปเฮ็ด สำหรับเฮ็ดอาหารนะพวกเจ้าแบบเอาไปผัดไปคั่วไปต้มไปนึ่งอย่างนะคั่วนะพวกเจ้าเนาะ แล้วแบบที่สองก็สิเป็นน้ำมันสำหรับกินสดนะพวกเจ้าคือวิตามินนะนะ เออหั่นล่ะ บ่สุดลูกหูลูกตาเนาะอ่อนซ้อนเนาะ ให้นะตะกร้าเพิ่น แต่ว่าอยู่นี่ข้อยคิดว่าเพิ่นน่าจะ บ่แม่นปลอดสารพิษพวกเจ้าเพราะว่ามันมีถนนหนทางอยู่นี่เนาะข้อยคิดว่าเพิ่นน่าจะใส่เคมีอย่างหนึ่งหั่นแหละ ต้นสูงสูงเลยพวกเจ้า ความสูงเกือบซ้ำมันค่อยเนาะค่อยก็160 167พวกเจ้าบ่บางต้นก็สูงกายค่อยไปเลย <laughs> สูงเด้ บ่ สุดลูกหูลูกตา ว่าอากาศร้อนช่วงนี้ ข้าวก็งามอยู่แต่ว่าถ้ามีฝนเข้าก็มันจะงามกว่าพวกเจ้าเดี๋ยววันนี้เบิ่งข้าวพวกเจ้า ค่อยคิดว่าอันอยู่นี่น่าจะแม่นอัน ปลูกสำหรับไปเฮ็ดอันเบียร์เฮ็ดเหล้านะพวกเจ้า เนาะหรือว่าเป็นข้าวพวกเจ้าผู้ใดมีความรู้ก็บอกเลยเด้อ เพราะว่ามันจะมีสองชนิดนะพวกเจ้านาอยู่ฝรั่งเนาะนาแบบหนึ่งก็เจ้าสิเฮ็ดสำหรับ ปลูกไปเฮ็ดเบียร์นะพวกเจ้าเออเฮ็ดเบียร์เฮ็ดเหล้าเนาะอีกแบบหนึ่งจะเฮ็ดเป็นข้าวคือข้าวเจ้านะพวกเจ้าเออคำไผมีความรู้ก็บอกเลยเด้อ ค่อยบ่ค่อยมีความรู้เรื่องข้าวมาเนี่ยพวกเจ้าแต่ว่ารู้สึกว่าการปลูกข้าวอยู่ฝรั่งนี่จะง่ายเด้อพวกเจ้าเบิ่งไหม บ่ได้มีน้ำนะพวกเจ้าแห้งแจงแรงอยู่บ่ ต้นข้าวก็สูงประมาณ 30 เซนติเมตรพวกเจ้า แต่บางต้นก็สูงอีกพวกเจ้าสูงได้อีกเนาะ เด้ก็บ่ได้มีอัน <laughs> อันนี้ก็บ่ได้มีน้ำมีหยังเด้พวกเจ้า แห้งแจงแรงอยู่บ่ต้นข้าว ต้นข้าวเบล่คันข้าวเบล่เขาก็ไปเฮ็ดอัน เขาไปเฮ็ดอันเบียร์นะพวกเจ้าเนาะ อันค่อยบ่ค่อยมีความรู้เรื่องข้าวปานใดพวกเจ้าก็บ่แม่นลูกชาวไร่ชาวนาเนาะ ส่วนหลายก็ซื้อข้าวมากินเองพวกเจ้า <laughs> ก็บ่ค่อยมีความรู้เนาะผู้ใดเป็นลูกชาวไร่ชาวนาเด้อคอมเมนต์เด้อพวกเจ้าเด้อใครมีความรู้นี่ไปสิพาย่าง ทัวร์ไปนี่พวกเจ้าย่างไปเลาะเบิ่ง <laughs> ว่านาอยู่ฝรั่งนี่อันต่างจากนาอยู่บ้านเฮาก็คืออันที่หนึ่งก็บ่แม่นบ่มีน้ำนะพวกเจ้าเนาะบ่มีน้ำหงคือบ้านเฮาแล้วมีหอยมีปลามาเล่นอย่างนะพวกเจ้าเออแล้วอันที่สองก็บ่มีคันนาพวกเจ้าเนาะ <coughs> บ่มีคูคันนาว่าซั่นเฮาพวกเจ้าเออหั่นล่ะ ต่างจากบ้านเฮาแล้วก็อันต่อมาก็เจ้าก็บ่มีการแบบว่านเข้าแล้วก็มาเกี่ยวมาดำไม้นะพวกเจ้าดำนาเนาะก็เจ้าก็สิมีการว่านแล้วก็เลี้ยวไปเลยนะพวกเจ้ามีแต่ฮอดยามเข้าสุกแล้วเขาก็มาเกี่ยวเอาไปเลยใช่นะพวกเจ้าละเวลาก็เจ้าเกี่ยวสลายก็เจ้าก็บ่ได้ใช้อันแรงงานคนมาเกี่ยวเนาะก็เจ้าก็ใช้รถไถรถคาดรถเกี่ยวนะพวกเจ้า บ่ล้าน หลังจากที่ว่าเพิ่นเกี่ยวแล้วนะพวกเจ้าอันหญ้าเนี่ยเพิ่นก็เก็บไว้ให้ตัวงัวนะพวกเจ้าเนาะเพิ่นก็บ่ได้ทิ่มได้หยังนะพวกเจ้าเฟืองเนาะบ้านเฮาเนาะ เพิ่นก็ไว้ตัวงัวตัวควายกินพวกเจ้าบ่ สุดลูกหูลูกตาเนาะ อ่อนซ้อนนะพวกเจ้าเนาะ เอาใครอยาก เป็นอัน ใครอยากเป็นสะใภ้ชาวนาพวกเจ้า <laughs> แต่ว่าชาวนาอยู่ฝรั่งนี่บ่ได้เฮ็ดเวียกทุกข์ยากคืออยู่บ้านเฮาหลายปานใดพวกเจ้าส่วนหลายเพิ่นจะใช้อันรถเนาะพวกเจ้าเนาะเครื่องมือทันสมัยนะพวกเจ้า เครื่องจักรส่วนใหญ่นะพวกเจ้าเนาะ แรงงานคนก็มีแต่ผู้ขับอะไรพวกเจ้าคนขับคนนั่นแหละ บ่ อันกว้างขวางแบบนี้นะพวกเจ้า2-3มื้อก็แล้วได้เพิ่นเกี่ยวนะเพิ่นมีรถไถนะ รถไถรถคาดนะพวกเจ้า อ่อนซ้อนเนาะ อ่อนซ้อนให้หน้าตากะ <coughs> อันว่าเดี๋ยวนี้อยู่ประเทศฝรั่งเศสก็เจ้ากำลัง คนก็เจ้ากำลังอันผลิตเครื่องจักรหลายแบบนะพวกเจ้ามันจะมีเครื่องจักรสำหรับเกี่ยวข้าวเนาะอันบ่คือของบ้านเฮาได้มันจะอันบักใหญ่บ่นะพวกเจ้าเดี๋ยวค่อยสิขึ้นรูปไปเบิ่งเด้อแล้วมันก็จะมีเครื่องจักรสำหรับอันเกี่ยวอันหมากกอซ่าหมากไม้นี่น้อยนะพวกเจ้าแล้วก็เครื่องจักรสำหรับเกี่ยวอันต้นสาลีนะพวกเจ้าก็เจ้าจะคัดเอาหมากไปนะเขาก็บ่ฮู้ว่าเขาเจ้าเฮ็ดจังไดเนาะเป็นเครื่องจักรปั่นออกมาแล้วเป็นน่ะแยกเปลือกไปต่างหากแยกหมากไปต่างหากนะพวกเจ้าแต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็เจ้ากำลังวิจัยก็เจ้ากำลังสิเฮ็ดผลิตอันเครื่องมือสำหรับอันเกี่ยวหมากองุ่นนะพวกเจ้าแต่เพิ่นยังเฮ็ดบ่ได้เนาะปัจจุบันนี้ก็ต้นองุ่นก็ยังใช้อันฝีมือแรงงานคนในการเก็บเกี่ยวนะพวกเจ้าต้นองุ่นเนาะคืออาทิตย์หน้านี้ค่อยก็จะสิได้ไปเฮ็ดเวียกต้นองุ่นพวกเจ้าประมาณ10มื้อนี่แหละคันมีโอกาสสิได้ถ่ายเบิ่งเด้อ <laughs> สิได้กลับไปเป็นสาวไร่สาวนาอีกแล้ว ช่วงเดือน6นี้อันพวกค่อยอันเฮ็ดเวียกต้นองุ่นแม่นอันตัดใบนะพวกเจ้าคือว่าคัดจังหวะ <laughs> มีโทรศัพท์เข้าพวกเจ้าโอ้ยคอยละเมื่อยมื้อนี้อันเซตวิดีโอแล้วมีแต่อัน การรบกวนทางอ้อนสภาพแวดล้อมรบกวนพวกเจ้า เห็นบ่บรรยากาศเว้าฮอดใส่ละเว้าเรื่องต้นองุ่นนะพวกเจ้าเนาะอาทิตย์หน้าค่อยสิไปเฮ็ดเวียกต้นองุ่นนะคันค่อยมีโอกาสค่อยจะถ่ายวิดีโอให้เบิ่งนะพวกเจ้าเด้อว่าค่อยเฮ็ดแบบใดนะก็บ่ยากนะพวกเจ้าต้นองุ่นน่ะมันก็จะมีช่วงที่ว่าตัดใบมันนะพวกเจ้าเนาะช่วงตัดใบก็สิเป็นช่วงเดือน5เดือน6เดือน7นะพวกเจ้าล้านช่วงที่ว่าเพิ่นเก็บหมากองุ่นเนาะก็สิเป็นช่วงเดือน9เดือน10นะพวกเจ้าหั่นล่ะก็เป็นเวียกบ่ยากพวกเจ้าก็ไปเฮ็ดเวียกประมาณ10มื้อแหละพวกเจ้าก็ลองเบิ่งว่าสิเฮ็ดได้บ่พวกเจ้าช่วงนี้มันก็บ่หนาวนะมีแต่อากาศร้อนแต่ว่าไปเฮ็ดเวียกต้นองุ่นนี่มันจะได้ตื่นแต่เช้านะประมาณ6โมงเช้านะพวกเจ้าหรือ7โมงเช้าเนาะแล้วแต่หัวหน้าแต่ว่าค่อยโชคดีคือว่าเฮือนค่อยอยู่ใกล้กับต้นองุ่นนะพวกเจ้าย่างไปก็ได้หรือว่าขี่รถถีบไปก็ได้นะพวกเจ้าเนาะหั่นล่ะ ก็โชคดีบ่ได้ลงทุนหยังพวกเจ้าคันขี่รถถีบไปก็บ่ได้ลงทุนหยังเนาะบ่ได้เสียน้ำมันหลายนะหัวหน้าเพิ่นถามไปเฮ็ดเวียกอยู่ อีกเมืองหนึงอยู่พวกเจ้าแต่ว่าต้องขี่รถไฟไปนะแต่ว่าค่อยบ่ไป <laughs> เพิ่นสิจ้างค่ารถไฟให้ค่อยไปเกี่ยวต้นองุ่นให้เพิ่นอยู่อีกเมืองนึงนะพวกเจ้าโอ้เขาบ่ไหวหรอกค่อย <laughs> หนักหลายโพดเพราะว่าเจ้าของต้นองุ่นเนี่ย หัวหน้าต้นองุ่นก็แม่นเจ้าของต้นองุ่นแหละพวกเจ้าเพิ่นเฮ็ดเองเนาะก็เจ้าก็คุมงานเองนะบ่ได้มีอัน แผนกการเงินบ่ได้มีแผนกนั้นแผนกนี้พวกเจ้าส่วนหลายก็มีแต่เจ้าของต้นองุ่นกับคนเก็บหมากองุ่นนะ ช่วงนี้เพิ่นก็ค่อนข้างว่าขาดฝีมือแรงงานคนพวกเจ้าหั่นล่ะหมู่บ้านข่อยก็มีคนที่ว่าบางคนก็เจ้าก็บ่อยากเฮ็ดเนาะบางคนก็เจ้าแบบว่าตัดหมากองุ่นแล้วก็เจ้าเจ็บแอวนะพวกเจ้าก็เจ้าก็บ่ไปเฮ็ดเนาะแต่ว่าข่อยลึงแล้วพวกเจ้าข่อยเฮ็ดตลอดข่อยลึงอะนะก็เฮ็ดได้อยู่พวกเจ้าอายุยังบ่หลายเนาะแต่คันอายุหลายนี่ก็อาจจะเฮ็ดบ่ได้พวกเจ้ามันเว้าเรื่องการแบบว่าก้มเงยก้มเงยนะพวกเจ้าเวลาตัดต้นองุ่นเนาะคือกับเคี่ยวข้าวแหละพวกเจ้าล่ะก็ได้เบิ่งสุขภาพดีๆ <laughs> ตอนนี้ก็ หัน7 โมงแลงพวกเจ้าอยู่ประเทศฝรั่งเศสหน่อยบ่บรรยากาศ7 โมงแลง พะยางเล่นสบาย <laughs> วิวงามพระราม8เสียดายอันบ่มีหมู่มาย่างเล่นนำพวกเจ้า ว่าข่อยอันอยู่ประเทศลาวเนาะข่อยมีหมู่สนิทหลายคนนะพวกเจ้าอันเวลาไปออกกำลังกายบ่ไปย่างอันสวนสาธารณะข่อยก็ไปหมู่น้ำหมู่นะพวกเจ้าแล้วก็หลังจากที่ว่าย่างออกกำลังกายแล้วแล้วก็พากันไปกินอันส้มตำนะพวกเจ้าไปกินจกส้มตำบ่เด้อ <laughs> ตามริมทางเนาะ กินอันก๋วยเตี๋ยวอย่างสินะพวกเจ้า วันนี้ก็สิย่างไปทางบ้านพักคนชราพวกเจ้า ว่าน ก็ช่วงนี้ก็มีอันพี่ๆคนไทยมาติดตามหลายนะพวกเจ้าเนาะบ่ว่าสิเป็นทางฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศนะพวกเจ้า แล้วก็มีคนลาวที่ว่าอยู่ต่างประเทศเนาะขอขอบใจหลายพวกเจ้าที่ว่าเข้ามาติดตามเนาะส่วนหลายเพิ่นก็มาติดตามย้อนเพิ่นเอ็นดูลูกสาว <laughs> ลูกสาวข่อยนะพวกเจ้าเนาะนางกำลังสิอายุ2 ปีแล้วพวกเจ้า เบิดเดือนนี้นางก็2 ปีนะนางเกิดเดือน6แล้วพวกเจ้าปีกายนี้ ลูกสาวข่อยเกิดก็เกิดอยู่ห้องหมอแหละพวกเจ้าเดี๋ยวเด้อ <coughs> นี่ นางเกิดอยู่นี่แหละพวกเจ้าก็เฮือนข่อยกับห้องหมอก็ห่างกันประมาณ2 หลักพวกเจ้าอันบ่บรรยากาศ ดีเลย ห้องหมอ บ่อยู่ห้องหมอนี่ ถ้าพูดก็เป็นภูเขาพวกเจ้า บรรยากาศภูเขาอยู่หมู่บ้านแล้วก็มีเชิงภูเขาบ่บรรยากาศร่มรื่นนะพวกเจ้าเนาะ อันนี้ก็เป็นลานจอดรถ